สวัสดีครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวเทศกาลวันลอยกระทงที่วัดป่าเหมือกนะครับตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะตำบลเวียงพางคำนะฮะชื่อตำบลค่อนข้างเพราะเลยทีเดียวนะครับผม เขามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะวันนี้เพราะว่ามีการแข่งขันประกวดกระทงด้วยนะฮะแล้วก็มีการแข่งขันบอกไฟดอกแล้วก็มีโคมลอยโคมแขวนนะฮะก็เป็นกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่ทาง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจัดให้กับประชาชนในพื้นที่ได้มาร่วมสืบสานประเพณีวันลอยกระทงไว้นะครับผมข้างหลังนี่เป็นซุ้มหลอดไฟอ่ะค่อนข้างสวยมากเลยแล้วก็คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเรามาอยู่ตรงนี้ประชาชนชาวบ้านแต่งชุดแบบพื้นเมืองให้เราได้เห็นการย้อนยุคแล้วก็อนุรักษ์สืบสานประเพณีแต่งตัวแบบพื้นบ้านพื้นเมืองมาร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงนะครับเราคงไม่ได้อยู่จนดึกดื่นเพราะว่ากิจกรรมมีเยอะมากตั้งแต่การประกวดกระทงตั้งแต่การประกวดบอกไฟดอกแล้วก็การประกวดหลายๆประกวดหลายๆแบบนะครับเดี๋ยวตอนนี้มีขบวนกำลังเดิน ตรงนี้เป็นคลองนะฮะแล้วก็ข้างหลังเราเห็นไหมครับจะมีขบวนของ กลุ่มแม่บ้านนะครับผมแต่งชุดสีชมพู เขาก็จะลอยกระทงกันตรงนี้แหละตรงคลองชลประทานตรงนี้นะฮะที่ไหลมาจาก แถวเหมืองแดงนะครับผม เห็นไหมข้างหลังก็จะ มีการเดินขบวนกันอยู่นะครับ มีการโห่ร้องกันด้วย นะฮะก็สนุกสนานคึกคืนนะฮะได้ ขบวนกลองยาวแล้วเขาจะแต่ละหมู่บ้านก็จะเอาบอกไฟดอกมา มีบอกไฟดอกแหละครับแล้วก็แต่งชุดพื้นเมืองสวยๆแต่ละหมู่บ้านก็มาร่วมกันนะครับเป็นยี่เป็งประเพณียี่เป็งลอยกระทงยี่เป็งนะครับผมตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับผม
ลากมายืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อน ลาก ยืนนี่รอเข้ามาเสียงก่อน
ครับผมด้านหลังเนี่ยจะเป็นทางเข้างานนะฮะเขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกมีการวัดไข้อุณหภูมิแล้วก็ลงชื่อค่อนข้างรอบคอบแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยโดยเจ้าหน้าที่นะครับผมเห็นไหมเป็นซุ้มรูปพีระมิดแล้วก็มีหลอดไฟ เดินข้ามสะพานตรงนี้นะฮะ ผ่านออกไปนะครับผมแล้วก็เขามีระบบจากการจัดการจราจรที่เห็นไหมค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะฮะสำหรับวัดป่าเหมือดที่จัดงานลอยกระทงในวันนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เตรียมไว้ให้กับคนที่มาลอยกระทงได้ลอยกระทงตรงนี้นะฮะเนี่ยจะเป็นบันไดลงไปแล้วก็เขาทำไม้วางไว้ให้นะฮะแต่ละหมู่บ้านก็จะ เขาเรียกว่าแต่ละหมู่บ้านก็จะเอา บอกไฟดอกเนี่ยมาแข่งกันแล้วก็เอากระทงแต่ละหมู่บ้านนะทั้ง10หมู่บ้านเนี่ย เป็น1ตำบลนะฮะ10หมู่บ้านเนี่ยมาแข่งกันมีทั้งแต่งชุดพื้นเมืองมีทั้งแข่งขันกระทงนะครับผมแล้วก็มีทั้งแข่งขันบอกไฟดอกนะฮะเขาก็จะมาแข่งขันกันที่ตรงนี้นะครับผมรวมถึงโคมด้วยนะเขามีโคมแขวนด้วยนะฮะบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียวได้เห็นอะไรแปลกใหม่นะฮะเสียงประทัดนี่ดังเข้ามาตลอดภายในงานนะครับผมนี่ข้างหลังเราตรงนี้นี่เขากำลังจะ ลอยกระทงกันอยู่นะครับเป็นบันไดเดินลงไปเรียบๆแล้วให้กับชาวบ้านมาลอยกระทงกันนะครับ แล้วก็เสียงนกหวีดที่ ดูแลการจราจรให้กับ คนที่มาเที่ยวงานลอยกระทงที่วัดป่าเหมือดนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เพราะตอนนี้กรรมการกำลังจะฮื้อคะแนนนะคะค่ะรายละเอียดนะคะก็จะมีเกณฑ์ก็คือ โคมแขวนล้านนาค่ะก็จะมีในเกณฑ์ค่ะคือมีความละเอียดปานีตนะคะความคิดสร้างสรรค์ขนาดรูปทรงและสัดส่วนของโคม
ได้ไหม
เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะเจ้าค่ะค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ เป็นผู้มอบนะคะรางวัลนะคะในชุดการแสดงครั้งนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านปลัดเทศบาลตำบลเวียงพางคำค่ะนะคะท่านประวิทย์นะคะติยะกว้างค่ะขอเรียนเชิญเจ้านะคะ
ประชาชนเขาก็อยู่ข้างๆพอเอาเนาะ มันอันตรายจุดนะมันบ้มนะพี่เวิร์นเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องระวังด้วยนะคะไข่ตีวันนี้นะคะนำบุตรหลานของท่านมาแอลตัวนะคะ
โอ้ ครับ อ่าใช่ครับ
ค่ะก็ต้องขอรบกวนตัวนะคะขอให้ท่านดูเพอมีการพัดหลงอย่างใดนะคะฮือมาข้างเวทีเลยเดี๋ยวเขาจะประชาสัมพันธ์ฮือนะคะค่ะแล้วก็เรื่องการลอยนะคะ บอกควรจะปล่อยบุตรหลานของท่านนะคะลงไปลอยตะลิงตีคนเดียวนะคะถึงเขาจะมีทีมรักษาความปลอดภัยแต่เขาก็ไม่อยาก
ครับ ทีมงานครับ <laughs> ครับ
ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะเจ้าเพราะว่าวันนี้นะคะเรามาโดยรอยยิ้มโดยความสุขนะคะในส่วนของทีมงานในการจัดนะคะ
เออ ครับ
ครับสำหรับกระบอกแรก เป็นของหมู่ที่หนึ่งนะครับบ้านถ้ำผาจมนะครับพร้อมแล้วจุดได้เลยครับ เรียบร้อยครับของหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ถ้ำผาจม เอา ที่จะได้หายเซฟนะครับเนาะ ต่อไปของหมู่ที่สองบ้านดอยงามครับเข้าลงสู่สนามได้เลยครับ ติดหรือเปล่าติดหรือเปล่าโอ้โหขึ้นมาแล้วครับของบ้านดอยงามหมู่ที่สองนะครับ นี่แหละครับ เกมการตัดสิน สวยงามเข้มเลยนะครับเนี่ย เอา โอ้โห จบไปแล้วครับ ต่อไปครับหมู่บ้าน หมู่ที่สามบ้านเวียงพาน บ้านป่ายางใหม่หมู่สี่ครับพร้อมแล้วลงสนามเลยครับ
นี่นะครับ มีไปชนบอกนะครับ
โดยการนำของท่านผู้นำของบ้านนะครับ ท่านสาวคำคำเหลืองครับ เอาหมู่สามมาแล้วเหรอ เอาหมู่สามมาแล้วครับหมู่สามมาแล้วครับ เซฟตัวเก่าแล้วนะครับเนอะสลาบอกไปเนอะวันนี้อยู่ใกล้กันเนอะ ได้นะครับ บ้านป่าเมืองเฉลิมหมู่ที่ห้าครับ
เขาอยู่ที่ตึกสามชั้นเนี่ย อ๋อเขาอยู่ที่ตึกทั้งหมดเลย
โอ้โห ธรรมดานะครับเนอะ จบลงไปแบบประทับใจนะครับ ต่อไปครับ หมู่ที่6ครับบ้านผาหมี
โยมเขากับเป็นรับครับ ประกาศรางวัลเนาะมอบรางวัลโดยนะแต่งานร้อย
สลาเอาขยับไปทางตะวันออกหน่อยเนอะขยับไปทางตะวันออกหน่อย
เปลี่ยนมาเป็นหัวมาเป็นคอ
คนรัก
หัวอยู่
เองนะเจ้า คุณชายวันนี้ก็
กรรมการเป็นน้องคนหัวอยู่ ได้เนาะ ไปนะครับ อาจารย์มาด้วยครับ
ค่ะเตรียมเป็นผู้ส่งเข้าประกวดขอเสียงปรบมือกับชุดการแสดงในครั้งนี้โดยเจ้านะคะ วันนี้ รู้สึกๆนะคะเปิดบอกว่า โอ้แม่บ้านเวียงพางคำ
ต่อไป บ้านห้วยน้ำลินหมู่7ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับป้ายางผาแตกหมู่ที่10โดยเจ้านะคะเป็นชุดการแสดงที่สวยงามอ่อนช้อยนะคะค่ะและลำดับต่อไปค่ะ
โอ้แตก
โอ้ตายแล้วค่ะเวทีอันนี้คือคะแนนของเจ้า
อย่าไปอยู่ใกล้เนอะ
ค่ะก็เรียนเชิญค่ะนะคะท่านสทนะคะเชษฐาภัทรนันทกุลค่ะเป็นผู้มอบนะคะรางวัลชุดการแสดงชุดนี้โดยเจ้านะคะอ้าวท่านสทอยู่ตรงกลางดีกว่าค่ะรูปจะได้สวยงามนะคะ
ครับ อ่า โอ้โห ครับ
มาละตากล้องเขาก็มาละ
นะครับเป็นการแสดงของบ้านป่าเหมือดหมู่ที่9นะครับ
ค่ะคือชุดนะคะ สาวเหลือน้อยนะคะค่ะมีนักแสดงทั้งหมด16ท่านนะเจ้า
โอ้สาวเหลือน้อยอย่างใดนะเดี๋ยวพอหน้ากำล้อ
แม่นนะเจ้านะคะแต่ก็ดูสวยงามทุกคนนะเจ้าค่ะ
ครับผมขับรถผ่านศาลาในประสงค์หมู่บ้านเกือบทุกวันอันเป็นซ่อมกับท่านอยู่นะ
ค่ะ แม่นเจ้าค่ะขอเรียนเชิญค่ะชุดการแสดงปูติเก้าขึ้นสู่เวทีได้เลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเขาอาจจะขั้นการมอบรางวัลการประกาศผลเนาะพี่เบิร์ดเนาะ
เจ้าตอนนี้นะคะคณะกรรมการกำลังรวบรวมนะคะคะแนนอยู่เดี๋ยวเขาก็จะมอบนะคะ
ครับ
รางวัลนะคะขั้นการแสดง
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการจุดพลุ
ครับ
โคมลอยประทัดนะคะตอนนี้เขาบอนุญาตนะคะให้จุดในบริเวณงานนะเจ้า
นะครับจาก ในโอกาสนี้ตัวนะครับ นะครับต่อไปนะครับจะเป็น
ครับผมเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ เราไม่ได้อยู่ จนถึงผลประกอบผลรางวัลนะฮะเพราะว่าอย่ามันจะดึกเกินไป เรามาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็มาร่วมลอยกระทงที่ทางเทศบาลตำบลเวียงพางคำเป็นคนจัดนะฮะเราก็จะมาถ่ายทอดวัฒนธรรมประเพณีวิถีชุมชนท้องถิ่นนะฮะกับเทศกาลงานลอยกระทงนะครับ มีคนมาลอยตรงนี้ข้างหลังตรงนี้เห็นไหมคนก็จะมาลอยกระทงให้มันไหลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มีการปล่อยโคมด้วยมีการปล่อยโคมขึ้นไปด้านบนนะครับ เวทีใหญ่ก็มีการแสดงของแม่บ้านของแต่ละหมู่บ้านแสดงกันอยู่ ข้างๆกับเวทีก็จะมีการแข่งขันบอกไฟดอก ก็เรื่อยๆจนถึงดึก ดึกดื่นนู่นแหละ แต่เราก็อยู่ไม่ถึงนะครับผมเราน่าจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมวันนี้ลาทุกท่านแล้วกับเทศกาลลอยกระทงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่ วัดป่าเหมือกนะครับตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย สวัสดีครับ
ของฝากจากดวงดีไหนที่นี่ ขอฝากใจดี
ตอนนี้การแข่งขันผู้
จับเลย ทีละเบอร์ทีละเบอร์
นะคะการแสดงโค้งไฟของเราเจ้ากำลังตกเครื่องที่เลขรัวๆเลยนะคะ
13ขอฝากจากดวงดีหนึ่ง ของฝากจากดวงดีสองเหลือ30
การแสดงชุดนี้
ของฝากจากดวงดีสอง30ของฝากจากดวงดีสาม
ค่ะและก็
38
ค่ะเป็นชุดการแสดงอ้อมของ
ออกจากดวงดีสี่
ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์ยกเลิก
ของออกจากดวงดีห้า
ชุดโคมลอยนะคะเพราะว่า
51
ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าในส่วนของวัดประพงนะคะเขาบอกได้อยู่ใต้ท่าอากาศยานนะคะแต่
ทีมงานต่อต้านอำนาจเจ้าเมือง
และเขาก็จะรบกวนนะคะในส่วนของ
ขออำนาจเมีย
ตอนนี้มันมีนะคะ
เบอร์9ขอ ทีมงานต่อต้านอำนาจเมีย
โดยไม่มีงานนะคะ
1
ปล่อยโคมลอยบริเวณนั้นนะเจ้าจุดประทัดโดยเช่นเดียวกันนะคะ
ทีมงานต่อต้านอำนาจเมีย2
ตอนนี้นะคะ ส่งข่าวมาแล้วนะคะว่า
55
แข่งขันบั้งไฟดอกนะคะกำลังเมามันนะคะยังเดินยังไม่
ไอเดีย3ไอเดีย4
ค่ะตอนนี้ นักแสดงพร้อมหรือยังคะ
54ไดโนเสาร์ หนุ่มหน้ามนต์คนเมืองพานครับ ใครที่ได้เบอร์อันดับต้นๆนะครับใส่ถังให้เรียบร้อยด้วยนะครับเด้อ29หนุ่มหน้ามนต์คนเมืองพาน น้องไหน